ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่แบงค์45นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ map บรูคฮาเวนเหมือนเดิมนะครับ โอเค
คว้ารางวัลดารานำชายที่ขายโปรโมชั่นเดิมทุกปียอดเยี่ยมในปีนี้ไปครอง
เอาอันไหนดี เอานี้ก็แล้วกัน
รับความสุขแบบล้นๆกับคอนเทนต์ความบันเทิงใหม่ได้เพียงหลายตอนตอนที่1กับละครครบรส
<coughs> เอา โอเคนะครับ
โรแมนติกเศร้าเหงา
ว้าว ว้าว บ้านสวยอยู่นะ โอเค อันนี้ลงจอดรถ
คอนเทนต์
เดี๋ยวนะ ตรงนี้คืออะไร มันคืออะไรเนี่ย มันเอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวนะ มันเอาไว้ทำอะไร ผมสงสัยมากเลยเนี่ย เห็นไหม
ว่าช่วงเวลาพิเศษที่คุณกำหนดได้
สงสัยมาก มันคืออะไร โอเค ก็ประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเลือกรถก่อน
อร่อยอาหารใต้รสจัด
เอารถอันไหนดี
แซ่บแค่ได้ยินนะต่อมน้ำลาย ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
รถที่มันเท่ๆหน่อย
25 นาที
ไอศครีมไม่เอา ไม่สิ ไอศกรีมไม่เอา ไอศกรีมไม่เอา
ตอนนี้เราก็อยากลงอาแท็กซี่ที่แสบบอก ยินดีต้อนรับ
ไปเก็บขวดข้างบนห้องมาสองเต็มเลย
ฉันจะไม่บอกอาทาหรอกนะว่าแม่เขาป่วย เขาไม่
จริงๆผมอยากเอารถคันนี้
ห่วงความรู้สึกของเธอ
ได้ไหม ได้เนาะ
อยากให้เกิดขึ้น
ผมเลือกเองนะเนี่ย เอาคันนี้ก็ได้
คืนนี้
ขับได้เหมือนกันนั่นแหละนะครับ ขับได้เหมือนกันนั่นแหละ เอาทำไมถอยหลังเป็นอย่างเงี้ย อ๋อ จอด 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 พอละ ไม่ต้องชิดมาก
ไม่เป่าเรื่องผู้ชายหรอกค่ะ ไม่มี นี่เลย
โอเคนะครับ
รับโบนัสหลักแสน
ล็อกประตูก่อนเผื่อมีคนมาปล้นตู้เซฟ
เจ๊ไปคุยกับตัวแทน AIA นู่น
โอเค
เลือก AIA
แล้วนี่เปิดได้ไหม ไม่ได้ด้วยแสดงว่า น่าจะล็อก ถ้าผมปลดล็อกอาจจะเปิดได้ไหมลองดูก่อน นี่ไงนะครับ แต่ถ้าเราล็อกมันจะ เดี๋ยวนะ ถ้าเราล็อกนะ เนี่ยเปิดไม่ได้เลยนะครับ โอเค เราต้องปลดล็อกก่อน มันถึงจะเปิดได้นะครับ โอเค <coughs> บ้านก็สวยอยู่นะ โอเค
เบียร์หลวงพ่อโตปลาแกะรส
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ย้อมและ
โอ้โห
30 ปีดอยคำ ไทยเคียงข้างคนไทยในทุกช่วงเวลา
ว้าวมีต้นคริสต์มาสด้วย
นิสสันนาวาร่า
สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ มีของขวัญด้วย ว้าว แล้วก็มีถุงเท้า
น้องชาลอตมิสแกรนด์นะครับ
มีลูกกวาดไหม
เซ็นเตอร์หลอกโอนเงินไป4 ล้านกว่าบาทมีแนวโน้มว่า
มีไหมเนี่ย ลูกกวาดเฮ้ยมีดาวด้วย
อาจจะได้เงิน
ว้าว
แสนเลยนะครับ มีแนวโน้มแบบนั้นนะครับรวมไปถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกน้องชาลอตเนี่ยไม่ได้หลอกชาลอตคนเดียวหลอกเป็นร้อยคดีแต่ในร้อยคดีนั้นมีนางงามอีกคนหนึ่งชื่อออ่าง
สีสวยมากเอ้า ผมทะลุบันไดได้ยังไงเนี่ย ก็ประมาณนี้แหละ
แล้วก็คู่ป้าหลานที่อุดรธานี
อันนี้เปิดได้อยู่เนาะ
โดนไปคนละ3 ล้านกว่าบาท
อ้าวอ๋อนึกว่ามันเปิดได้เอ้ยไม่ใช่สิ
ดูเพจ
ผมทะลุมันได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบผลักมัน
จับ มาครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจำได้นะครับ
แต่นะเปิดได้อย่างนี้
ชาลอตเนี่ยโอนเงินให้บัญชีม้าที่ชื่อปาริฉัตร
อ้าว อ๋อกดตรงนี้
แล้วต่อมา
เพื่อนๆครับ
นางสาวปาริฉัตรเนี่ยกำลังจะเดินกลับบ้านไปเปิดบัญชีก่อนที่นางสาวชาลอตหรือว่าน้องชาลอตจะถูกหลอกโอน
เพื่อนๆครับ สมมุติเพื่อนๆที่เกียจ
วันนั้น ปาริฉัตร
กดปุ่มอันเนี้ย
แล้วเดินทางออกนอกประเทศเพื่อไปสแกนใบหน้าแต่
ที่ กดปุ่มเปิดประตูลงรถอะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากกดก็กดตรงนี้ก็ได้นะครับ
ที่บ้านสันไผ่ล้อมตำบลหนอง
เนี่ย ตรงที่มีรูปอะ
เบื้องต้นนะครับ
เห็นไหม แล้วก็กดปิด
ของปาริฉัตรบัญชีม้าถือว่าต้องแยก
เนี่ย
เริ่มจากโอนเงิน
ที่มันมีประตูรถอะบรรทัดสุดท้าย
ฝั่งของน้องชาลอต
บรรทัดที่2 แต่อยู่อันที่ 4 ไม่ใช่อันที่1นะครับ
เป็นบัญชีม้า
อันที่1เป็นบ้านป้ายบ้านนั่นแหละ
ปาริฉัตรอ้างว่าสามีของเธอบอกว่ามีงานพิเศษมาให้ทำนั่นคือการ
ป้ายบ้าน อันนี้นะครับ นี่
เจ้าตัวปาริฉัตรอ้างว่าไม่รู้มาก่อนเลยนะว่ามันผิดกฎหมาย
โอเค
โอ้โหได้บัญชี
แต่ถ้าใครอยากกดก็กดตรงนี้ก็ได้นะครับ เปิดปิดได้เหมือนกันนั่นแหละ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้
ถ่ายรูป
โอเค โอเคนะครับ
ที่ว่าจ้างแจ้งว่าทั้งเธอและสามีต้องเดินทางไปกัมพูชาวัน
มาเล่นกันต่อเลย
ก็ได้เงินนะ
ปลดล็อกก่อน
ขึ้นรถแท็กซี่
อันนี้หลังบ้านครับ ข้างบ้านนั่นแหละ ข้างบ้าน
คืออำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วแล้วก็มีคนมารับ
ว้าว
แล้วก็เดินทางข้ามฝั่งไปตอนที่ขึ้นจักรยานยนต์รับส่ง
นี่ผมก็มาตรงนี้ก็ได้ผมจะได้ไม่ต้องเดินอ้อมไง
ตลาดโรงเกลือนะก็ต้องเดินเท้าด้วยนะประมาณ
แต่ผมขี้เกียจเดินอ้อมอ่ะ
5-10 ทางธรรมชาติ
โอเค ตรงนี้ก็ได้
ข้ามลำน้ำ
เข้าออกได้เหมือนกันนั่นแหละนะครับ
จากนั้น ใช้แพปูนลักลอบข้ามลำน้ำไปครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้อะไรอบอะไร อ๋อ
พอข้ามไปได้ถึงฝั่งกัมพูชา
แฮมเบอร์เกอร์
นั้นเนี่ยในแพมีประมาณ 2-3 คน
เอาไก่หรือ เอ้ย
ใน 2-3 คนเนี่ยพอไปสมทบกันอีก
เพื่อนๆครับเอ้ย เอาใหม่ เพื่อนๆครับ
ปรากฏเป็นกลุ่มบัญชีม้า
ใครอยากเอาเบอร์เกอร์ไก่หรือว่าอะไรอะ
ครับคุณผู้ชม
อาหารอะไรต่างๆอะ
อาศัยอยู่รวมกันใน
เพื่อนๆจะเลือกอันที่1เอ้ย เอาใหม่นะ
อาคารนั้นเนี่ย
เพื่อนๆจะเลือกอันที่1 2 หรือ3ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ
เจอห้อง เหมือนกับห้องของ DSI ที่ใช้หลอกประชาชนนั่นแหละ
แต่ผมจะเอาแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่า
แล้วในห้องนั้นเธออ้างว่ามีชาวจีนอยู่ประมาณ
เบอร์เกอร์นั่นแหละ เรียกแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้ เรียกเบอร์เกอร์ก็ได้นะครับ
แล้วก็เป็นคนที่อาศัย
แต่ที่จริงเขาเรียกว่าเบอร์เกอร์นะแต่ผมถนัดว่าแฮมเบอร์เกอร์นั่นแหละ
มียามคอยให้สแกน เข้าออกตลอดเวลา
นะครับ
มีโต๊ะทำงานและมีคอมพิวเตอร์พร้อม พอไปถึง
โอเคเอ้ย อันนี้ไม่ใช่
บอสชาวจีนก็สั่งให้ลูกน้องเนี่ย ยึดบัตรประชาชนของตัวเอง
โอเค
ยึดสมุดบัญชีธนาคารและโทรศัพท์มือถือ
อ้าว อ๋อลืม
บังคับให้บอกรหัส mobile banking ผ่านทางแอปธนาคาร
โอเค
ตลอดเวลาที่อยู่ในอาคารทุกคนโดนขังอยู่ในห้องปิดม่านทึบ
นะครับ ว้าว ต้องเปิดไหมหรือปิดน่าจะปิดมั้งไม่แน่ใจ
จะถูกเรียกตัวออกไปทีละคนทีละคน เรียกไปเพื่อสแกนใบหน้าผ่านทางแอปพลิเคชัน mobile banking ที่ลงทะเบียนเอาไว้
สงสัยน่าจะปิดแหละ ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเขาปิดหรือเปิด
สแกนกันวันละ
น่าจะปิดมั้งไม่แน่ใจ
3-4 รอบหรืออาจจะมากกว่านั้น ไม่รู้เลยว่าเขาสแกนไปทำไม มีการจ่ายค่าจ้างเป็นเงินสดให้กับผู้ที่ได้รับการสแกนใบหน้าเสร็จสิ้นแล้ว
เสร็จยัง
อย่างกรณีของปาริฉัตรเธออ้างว่า
เสร็จแล้วใช่ไหม โอเคเอาออก
เธอสแกนใบหน้าเสร็จปุ๊บเธอได้รับเงินสดคูณ
โอ้
4หลังจากนั้นเธอถูกส่งตัวกลับไทยผ่านช่องทางเร็ว
500 โอ้ย 1,000ร้อนเกินไป
และก็กลับมาเป็นแม่บ้าน
1,000ร้อนเกินไป
ตามปกติ
ปิด
ค่ะ
เรื่องราวของปาริฉัตร
เสร็จเอามา
บัญชีม้าแล้วครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากต้องไปที่นู่นด้วย
เอาไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้
ต้องไปสแกนหน้าต้องมีลักษณะคือไปเห็นเขาทำงานกันด้วยอ่ะ
นะ เข้าบ้าน
แล้วพอสแกนหน้าเสร็จใครที่ได้รับการสแกนหน้าเรียบร้อย
ว้าว
ก็เอาเงินสดแล้วกลับบ้านใช้ชีวิตตามปกติ
โอเค ดูกล้องวงจรปิดก่อนนะ
อย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมครับว่าคนร้ายกลุ่มนี้มีความเชื่อมโยงกับ
กล้องวงจรปิด นี่ ผมอยู่นี่นี่ตัวผม
หลายร้อยคดี
นี่เห็นไหมเห็นไหม
แต่กลายเป็นว่าจากการสืบเนี่ย
เห็นตัวผมไหม เนี่ย
ไปเชื่อมโยงกับนางงาม
เอาทำไมผมไม่มองหน้าอ่ะเอ้ยทำไมผมไม่มองกล้อง
เวิร์สไทยแลนด์อักษรย่อ
เดี๋ยวเอาใหม่นะ กล้องอยู่ไหน
โดนไป 3,795,140 บาท
กล้องออกมานี่ นี่ แล้วจะนั่งทำไมล่ะ
วันที่ 4 กรกฎาคม
นี่
รวมไปถึงไปเจออีกคนหนึ่ง
นี่เอ้ย
ก็คือเด็กอายุ
เห็นไหม
14 ที่บ้านหลัง
แต่มันไม่มองหรอกอ่ะ
ที่อุดรธานี
ต่อไปห้องน้ำเอ้ยผมจะเดินไปไหน
คุณผู้ชมครับ วันนี้ผู้ที่รับผิดชอบคดี
เอ้า
พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์รักษาราชการแทนผู้บัญชาการ
นี่ เห็นไหม อันนี้ผมล้างมืออยู่นะครับ
อาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เสร็จแล้ว
ออกมาเปิดเผยว่า
ไปเล่นกันเลย
อายัดทัน
ขึ้นบันได
800,000 บาท
ค่ะ
ขึ้นบันได
มันก็เกิดคำถามอ้าวเป็นเพราะชาลอตเขาดังหรือเปล่า
เอ้ย
ไวเลย
นี่ไง นี่เห็นไหมผมขึ้นบันไดก็ได้
คดีอะไรมันถึงเร็วเหลือเกิน
เห็นไหม
ทีนี้ท่านไตรรงค์ให้สัมภาษณ์กับเรานะครับ
ลองเข้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยหายไปไหน
บอกว่าการปฏิบัติงานก็เหมือนกับกรณีอื่นๆนั่นแหละไม่ได้เกี่ยวว่าเป็นนางงามหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงทุกอย่างทุกขั้นตอนเหมือนกัน
อ้าว นี่ลองเข้าห้องนี้ก่อนสิ เอ้ย หายไปไหนละ
ทางสน.สุทธิสารเนี่ย โอนเข้ามาให้กับทางไซเบอร์เป็นผู้
ใช่ไหม นี่ไง ว่าแล้ว
โชคดีที่สถาบันการเงินระบบสื่อสารที่เกี่ยวข้องในคดีนี้
ต่อไป ห้องนี้ ห้องนี้เอ้ย ห้องนี้หรือเปล่า
ทุกข้อมูล
ลองดูดิ
เราเก็บเอาไว้หมดแล้ว เราก็เลยประสานข้อมูลจนพบ
อ้าว
หลังจากชาลอต
ใครมาอีกแล้วเนี่ย
เป็นบัญชีม้า
ใครมา
หลังจากนั้นจะมีการโอน
ใครมา
แถวที่3นี่ฮะถ้าจะขึ้นมาเป็นกราฟิกแบบนี้
ว่าไง
ชาลอตเนี่ยอยู่ซ้ายสุด
ว่าไง
โอนไปให้กับบัญชีม้าแถวหนึ่งผ่านทางแอปธนาคารนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไร
ว่าไง
หลังจากนั้นปาริฉัตรไปสแกนหน้าตอนนั้นอยู่กัมพูชาแล้วเนาะสแกนหน้านั้นน่ะคือการโอนต่อไปที่บัญชีม้าแถวที่2แล้วบัญชีม้าแถวที่2ก็โอนต่อไปให้บัญชีม้าแถวที่3หลังจากนั้น เงินถูกส่งเข้า
อ๋อเขาเป็นคนไทยอ๋อนึกว่าเป็นคนอังกฤษ
จะใช้คำว่าสถาบันการเงินก็อาจจะได้หรือจะใช้คำว่าแอปพลิเคชันก็ได้หรือมันจะเป็นแอปที่เราเอาไว้เล่นเวลาที่เราเปลี่ยนจากสกุลเงินกลายเป็นเงินสกุลดิจิตอล
ลองแอดเขาสิ รับหรือเปล่า
นั่นแหละครับคุณผู้ชม โอนเข้าไปในบัญชีเงินสกุลดิจิตอลในแอปแห่งหนึ่งเพื่อเปลี่ยนเป็นเงินดิจิตอล
จะบอกดีไหมอ่ะ อ่ะบอกก็ได้
ท่านไตรรงค์บอกว่าไปอายัดที่บัญชีดิจิตอลนะฮะ นั่นแปลว่าไม่ได้อายัดเป็นเงินบาท
เรา มีช่อง
อายัดเป็นเงินสกุลดิจิตอล
ด้วย นะ
ได้ 7-8 แสน
ใน ยู
ตอนเนี้ย
เฮ้ย
อายัดไม่ได้แล้วแต่ปัญหาคือ
ใน YouTube เฮ้ยใน YouTube นั่นแหละ
จะโอนกลับมาให้กับบัญชีต้นทางบัญชีคุณชาลอตเนี่ย ยังกังวลเรื่องข้อกฎหมายอยู่ เพราะว่าตัวแอปเนี่ยมันขึ้นกับต่างประเทศ
เรามีช่องด้วยนะใน YouTube
ประเทศไทยอะค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ลงทะเบียนกับกลต.ไทยด้วย
ตัวผู้ประกอบการ
ดังนั้นมันยังติดปัญหาตรงนี้ท่านก็เลยใช้คำว่ามีแนวโน้มว่าอาจจะได้คืน
ค่ะ
ในเส้นเงินเส้นหนึ่งนะครับที่เราอายัดไว้ของกระเป๋าเงินดิจิทัลนะครับเส้นเงินที่มาจากน้องชาลอตเนี่ยประมาณสัก
เป็น ผู้ ชาย ครับ
7-8 แสนบาทมูลค่าในขณะโอนนะฮะได้ว่ามีการแปลง
เอาเขียนไอ้
เป็นเงินดิจิทัลนะครับเราก็ได้มีการประสานขออายัดชั่วคราวไปยังบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลนี้นะครับได้ความร่วมมือในการอายัดดังกล่าวแต่ว่าก็คงต้องมีการดำเนินการในขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปนะฮะเพราะว่า
ผู้ ชาย ช่อง
บริษัทดังกล่าวเนี่ยก็เป็นบริษัทที่เป็นของต่างประเทศนะครับ
เรา ชื่อ
มันไปถึงพวกกลุ่มคนจีนหรือว่าอะไร
ว่า
มันจะสั่งยังอ่ะเซเว่น
ยังไงไหมครับท่านครับตอนนี้หรือว่าเป็น
แป๊บดิ
ตอนนี้ขออนุญาตอย่างนี้นะครับ หนึ่งเส้นที่เราอายัดได้เนี่ยแปลงเป็นเงินสกุลดิจิทัลใช่ไหมครับแล้วก็ไปอยู่ใน wallet ของชาวต่างชาติขออนุญาตไม่ระบุสัญชาติแล้วกันนะครับเคสของน้องชาลอตเนี่ยเราก็ดำเนินการตามขั้นตอนแต่ต้องยอมรับนะครับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยพอปรากฏเป็นข่าวก็เห็นว่าเคสเนี้ยมันเข้าข่ายที่ตำรวจไซเบอร์เราจะรับมาดำเนินการได้
อืม
นี่ ทำไม ตาของแก แกเป็นอะไรวะแกไปดูนี่ก่อนไป จะทำอะไรคุณมณีครับคุณทัพชัย
เรื่องไม่จบแค่นี้แน่ มีเรื่องอะไรกันเหรอครับคุณมณี คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นอะไรแล้วคุณล่ะทำไมถึงได้เหงื่อออกขนาดนี้ แล้วก็หน้าซีดมากด้วย
<coughs>
หญิงบ้านนั้นมันกล้าจับงู ตามันเป็นสีแดงเหมือนกับไม่ใช่คน
ตอบเลย <coughs>
ไม่ได้ตาฝาดแน่
อ่ะสั่งเลย
ที่เมื่อกี้ข้างนอกเสียงดังเอะอะโวยวายมันเรื่องอะไรกันคะเกิดอะไรขึ้น อุ๊ย คุณทิศ คุณทิศเป็นอะไรคะ
ไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ เมื่อกี้คุณทิศไปที่สระว่ายน้ำแล้วจู่ๆก็
คืออะไร บอกเลย
หมดแรง
คืออะไร
เหมือนจะเป็นลมค่ะ คุณทิศคะคุณทิศไปทำไมที่สระว่ายน้ำคะร้อยวันพันปีไม่เคยเฉียดเข้าไปใกล้เลยแล้ววันนี้ไปทำไมคะ
ตอบสิ
ก็ นั่นน่ะสิคะคุณทิศไปใกล้สระน้ำทำไมโรคกลัวน้ำกำเริบเลยเห็นไหม กลัวน้ำ มีโรคประหลาดแบบนี้ด้วยเหรอ มีสิคะก็คุณทิศนี่แหละค่ะ แล้วเป็นยังไงอะ ก็ตอนเด็กๆอะค่ะ นางแวว คุณนุ่มค่ะ เรื่องเนี้ย ต้องให้คนนอกรับรู้ รูดซิปปากตัวเองไว้มีอะไร
เอาหายไปไหนแล้วล่ะ
ถ้ามีก็ไปทำซะ
อ้าวหายไปเลย
พอดี รีดผ้ายังไม่เสร็จ
อ้าวหายไปเลย
ไป
ว่าแล้ว
ตัวนะคะ
เขาไปแล้วแหละ โอเค ชื่อเขาชื่อ AM64TD โอเค
แต่ผมว่ายน้ำไม่เป็นนะอาทัศน์ เฮ้ย อาก็กำลังสอนอยู่นี่ไง
โอเค
โตขนาดนี้แล้วยังว่ายน้ำไม่เป็น
ก็ประมาณนี้
เสียชื่อลูกผู้ชายหมดหรือเปล่า ลงไปเลย
เฮ้ย ออกทาง
ช่วยดูให้
โอเค ไปขับรถเล่นดีกว่า โอเค ไปกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปขับรถเล่นก่อนนะครับ โอเคครับ ว้าว เอ้ย ทำไมมัน อ๋อ โอเคนะครับ เฮ้ย เขาทำอะไรเนี่ย ไฟไหม้เหรอ เออ ไฟไหม้หรือเปล่าเนี่ย สงสัยน่าจะไฟไหม้มั้ง เอ้า มีลานเนี่ยนี่ อันนี้ด้วยเหรอ อ๋อ แสดงว่าเขาน่าจะอัปเดตแน่เลย ลองเข้าไปดูก่อนสิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมจำได้ ผมก็เคยเข้าแล้วนี่ แต่ผมลืมเอง ก็ประมาณนี้แหละ
ผมแตกต่าง
โอ้ย
เสียผม
ทำอะไรตรงนี้ คุณผู้หญิง ทำอะไร
ฟ้า
เกือบชนแล้วเนี่ย
ผมลึกล้ำเด่นชัดและ
ลองเอารถลงน้ำสิ ว่ารถยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า ลองเอารถลงน้ำสิ สงสัยน่าจะใช้ได้อยู่มั้ง แต่ถ้าในชีวิตจริงนะ รถดับแน่เลยใช้ไม่ได้ น้ำเข้าเครื่อง วาย รถคว่ำเลย
ดินเสียดินกระด้างเชื้อรา
โอ้ย รถคว่ำ
ขึ้นทำสวนก็ไม่ออกดอกออกผล
ไม่นะ
ชาวไร่ชาวสวน
รถคว่ำเลย
ปัญหามีทางแก้ไม่มีเน่า
เพื่อนๆครับ รถผมคว่ำเลยเนี่ย
ไม่มี
อ้าว รถยังรออยู่เหรอ อ๋อ อ้าว รถไปไหนอะ เอ้า อ๋อ รถยังอยู่นี่ อ๋อ นึกว่าหายไปไหน อ่ะ ขับ
ช่วยบำรุงดิน
อ่ะ
ปรับแก้
เกือบไปแล้ว รถก็คว่ำ
และเจริญเติบโต
ผมก็นึกว่าลงตรงนี้ แต่ลงผิดทาง
ใช้ได้ผลดีกับ
เออ
ชนิดโรลออน
โอเค ขึ้นมาเหมือนเดิมแล้ว
ซื้อดินเน่า2 ขวดแถมฟรีทันที1
โอเค
ขวด
ลองซูมมั่งดิ
นี้รับไปเลยทันทีกับฟิตคิด2 ซอง
เดี๋ยวผมให้ลองฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวผมขออยู่พูดแป๊บหนึ่ง เพราะว่าผมอยากให้เพื่อนๆฟังเสียง เพื่อนๆก็เคยฟังแล้วแหละ แต่ผมขออยากให้ฟัง ไม่ใช่สิ แต่ผมอยากให้เพื่อนๆฟังไงว่ามันเป็นยังไงนะครับ เริ่ม
ตัวดินเน่า ก็ดีกว่า ถ้าโลกเดียวดีกว่า ดีเดือนก็มีแต่เดือนมามันไม่มีนะไอ้ดอนมันไทยเนี่ยนะโอ้ยไม่พอเท่าไหร่ดินเน่าไทยแล้วไทยดีๆไทยเงี้ยเดี๋ยวไปตับ
เจอดินเน่าค่ะ ก็เลยลองสั่งซื้อมา และเจอผลผลิตดีถูกใจผู้บริโภคช่วยดินไก่ที่ราลูกใหญ่แล้วก็ดินนิ่ม ในทีสัดส่วนแบบเรามีความสุขมากขึ้นไหมคะ
กินเหล้ามากครับที่ทำให้ชีวิตผมดีขึ้น และผมแถมรู้งานผมไปให้ผมมีมากมาย กินเหล้ามากครับ
โปรโมชั่นวันนี้ดินเนอร์1ขวดราคา 690 บาทซื้อดินเนอร์2ขวดแถมฟรีทันทีอีก1ขวดและยังไม่พอเพียง
อืม
ที่1ชิปชิป2ต่อเหลือทันที
อ่ะลอง พอแล้วพอแล้วไม่ต้องอันนี้แล้ว
11 ธันวาคม
โอเคไปเรียนกันเลย โอ้ยใครบีบแต่ สงสัยผมน่าจะเผลอไปกดมั้ง อ่ะไปเรียน มาเรียน มาเรียนตอนนี้นี่นะนี่จะเช้าแล้วเนี่ย6 โมงแล้ว
เจ้าพี่ชาละวัน
โอเค
ประสงค์จะให้ท่านสิงห์ชัยขึ้นเป็น
เฮ้ย เฮ้ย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  อันนี้วิชาอะไรเนี่ย โอ้โหสะกดคำ
ข้าอยากจะอยู่ใกล้กับคนที่ข้ารักแม้ในยามที่เขาไม่มีลมหายใจแล้ว
สะกดคำ สะกด คำ
ไกลทองชาละวันวันนี้เสนอ
ก็เหมือนเดิม
เวลา 6 โมงเย็น
ใคร
เราสองคนทำน้ำพริกแล้วนะนี่เลยจ้า
ขยับ
น้ำพริกปากท้องสามรสชาติสูตรเด็ด
เป็น ไร เป็นไร
น้ำพริก
เป็นไร
ต้มยำ
เป็นไรผมไม่พูดนะ
แซ่บถึงรสต้มยำ
เอ้ยผมขยับ
ทอดไข่เค็มหอมมันอร่อยนัวจนหยุดไม่ได้ น้ำพริกปลาสลิดต้นตำรับหอมสมุนไพรชิ้นปลาเต็มคำทุกรสชาติกรอบอร่อยไม่อมน้ำมันแค่กินกับข้าวสวยร้อนๆก็ฟินแล้วจ้ะน้ำพริกปากท้องอร่อยถึงใจกินกับอะไรก็ฟิน
ใคร นิ่ง เป็น
นางแบบพร้อมค่ะ
เกย์
คันคัน
เฮ้ย
ถ้าไม่ได้
ใครนิ่งเป็นเกย์
ใช่คราวหน้ามาชัวร์
เอ้ยไม่นิ่งแล้วไม่นิ่งแล้วไม่นิ่งแล้ว
เข้า
ไปดีกว่า
น้ำมันงานมั่นใจ
เฮ้ย เดี๋ยวนะลืมไป สะกดคำเหมือนเดิมสะกดคำทำแบบเนียนๆไง
น้ำพริกปากท้อง
เหมือนไม่มีคนมาพิมพ์โอเคเหมือนเดิมแล้ว ว้าว ลองกดตรงนี้สิว่าจะเป็นยังไง ว้าว มันมีห้องไหมเนี่ย เอาทำไมเงียบอ่ะอ๋อ ก็นึกว่าเงียบ
นี่เสื้อผ้าของพี่นี่ครับ
เด็กซักเรียบร้อยแล้วค่ะป้าว่าเดี๋ยว
ไม่นะ
เก็บบนห้องให้เธอ
โรงเรียนเรามีผิดปกติแล้ว
ไม่รู้ว่าทำมาจากเส้นใยอะไร
เอ้ย
ก็ไม่ใช่
เอ้ยผมขึ้นมาข้างบนได้เฉย
รีบ
ว้าว
แล้วก็แห้งเร็วมากๆเลยค่ะ
ที่อันนี้ห้องอะไร ว้าวนี่ไง นี่
แปลกจริงๆด้วย
หนีเรียนก็ได้
นี่ผม
ว้าว
ด้านนี้ด้วยนะ ผมว่านี่อาจจะ
ยังไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย
ใหม่ที่เขา
อ้าว
คิดค้นขึ้นมาก็ได้
มาสนามบอลอีก เอ้ยไม่ใช่สิ
ว่าแต่
มาตรงนี้อีก
เป็นชื่อคุณมณีใช่ไหมคะ
สนามบอลหรือเปล่าไม่รู้
ป้าว่าเธอ
พูดถูกหรือเปล่า
ตรงนี้
ว่ามาตรงนี้ที่เดิม
อะไรเนี่ยใครจะใส่
ที่ผมเดินมาเมื่อกี้เอง
บนท้องถนนนะคะ และดู
ยังร้องอยู่ไหม
และที่แปลกที่สุดก็คือ
ปิดแล้วนะ
อะไรนะครับ
อ๋อ มันปิดเองได้ด้วย
กลิ่นหอมใช่ไหมครับ
ลองมาฟังนะครับ เริ่ม
หอมนะป้าว่าคงจะประโคมใส่น้ำหอมมากๆเลยมั้งคะถึงได้หอม คุณทิศคะ ทนายศักดามาถึงแล้วค่ะ วันนี้สินะคะ
ข้าพเจ้านายทวีเทวาพิทักษ์ ได้ทำพินัยกรรมฉบับนี้เพื่อแสดงเจตนาว่าให้มอบทรัพย์สินทั้งหมดของข้าพเจ้า ให้กับบุคคลดังต่อไปนี้ บ้านทุกหลังและที่ดิน
ว้าว อ๋อ มันปิดเองได้ด้วยเหรอ
ที่เป็น
หรือว่าไง
ขอยกให้
ไม่แน่ใจ โอเค นะครับ เฮ้ย อันนี้ห้องอะไร อ๋อ ห้องดนตรี อันนี้ห้องอะไร
เทวา
อะไรอะ study อ๋อ studio อะไรอะภาษาอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ มันแปลกๆ วิชาอะไรเนี่ย หรือว่าห้องอะไร
มาทางนี้เดี๋ยวจะพาไปทำความสะอาด
ไม่แน่ใจ อันนี้ก็
โอ้
teacher
คุณมณี
ห้องพักครูแน่เลยเนี่ย
เมื่อกี้นี้ ใครมาเหรอแวว
อันนี้ศิลปะ
อ๋อทนายค่ะ
เอามา ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วเหรอ อ๋อ ข้างล่างก็มี อ๋อ ก็นึกว่าย้าย อันนี้
แวว
ห้องน้ำ เอ้ย ห้องน้ำหรือเปล่า
มาลงนี่
ว่าแล้ว
กลัวงูจริงเหรอ ทำแปลกๆนะคะ
เอ้ย ลองไปเล่นกีตาร์ซิเหมือนที่คนนั้นอ่ะเขาเหมือนเมื่อวานอ่ะที่เขามา อันเนี้ย
ทำไมอ่ะ งูน่ารักออกฮะ
เอาเพลงอ่ะ
โอ้โห คุณมณีน่ารักไปคนเดียวนะคะ
ไม่มีเพลงเหรอ
ที่คุณ และที่หยุดเสร็จ ไปทำงาน
เดี๋ยวพอละ
จะบ่น
เดี๋ยวนะเขา
กินช้าหมดแล้วเนี่ย
เพลงอันไหน อ๋อ นี่ไง ที่เขาเปิดเพลงเมื่อวานอ่ะ ลองฟังใหม่นะครับ โอเค เสร็จแล้ว รถผมยังอยู่เนาะ อ๋อนึกว่าหายผมเล่นอยู่ตั้งนาน 11 โมงแล้วเนี่ย กลับบ้านดีกว่า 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 ไม่ถอยหลังไม่ได้ก็ถอยหลังได้อยู่นี่ โอเคนะครับ คณะผมมาตรงไหนเมื่อกี้ เดี๋ยวลองขึ้นสะพานตรงนี้ก่อนสิ ใช่หรือเปล่าไม่รู้น่าจะไม่ใช่มั้ง ลองดูก่อน ใช่ไหม ไปผิดทางอีก เดี๋ยวนะ สงสัยน่าจะไปผิด อ๋ออีกทางหนึ่ง อ๋อผมลืมไปเลยผมจำได้ที่ผมมาตรงเนี้ยอ๋อบ้านผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งเอ้ยใช่สิอยู่อีกหลังหนึ่งนะครับ เฮ้ยผมจำได้ ว่า ผมมาแถวๆเนี้ยเอาระวังชนรถไอศกรีม เอาไม่มีคนขับอีกเรามาขวางทางนี่นะ ไปตรงนี้ก็ได้ มีที่ ไปตั้งเยอะตั้งแยะ โอเคนะครับ แล้วบ้านผมอยู่ไหนแล้วเนี่ย หลงทางแล้วมั้ง เดี๋ยวนะ ลืมไปเลย อยู่ตรงนี้แน่นอน 100% ลองขึ้นไปดูก่อน ลองขับขึ้นไปดูก่อน ใช่หรือเปล่า ว่าแล้วนี่มีชื่อผมอยู่เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม นี่น้องแบงค์83ว่าแล้วว่าแล้วบ้านอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้น่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะจอดรถ ก่อนนะครับ โอเคจอดรถเสร็จแล้วปิดประตู โอเคนะครับ โอเคขึ้นไปข้างบนกัน เดี๋ยวผมขอไปล้างมือก่อน ล้างมือ เพราะผมเพิ่งไปขับเล่นมาเอาทำไมผมยืนอย่างเงี้ย เอา ยืนได้เหรอเดี๋ยวนะ มันชักแปลกๆแล้ว อ๋อผมลืมไปเลย อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมผมยืนแบบนี้ โอเคเสร็จแล้ว ล้างแป๊บเดียวเอง โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนผมทะลุราวบันไดได้ โอเค นี่ก็ห้องน้ำอีกอันนึงแต่นี่ห้องน้ำใหญ่นะครับโอ้โห เอ้ย ใครมาปิดผ้าม่านให้เนี่ย หรือมันเป็นอยู่แล้วเดี๋ยวนะผมสงสัยมากเลยเนี่ยไอเนี้ย เนี่ยลองลงบันไดไปดูสิ
เรื่องมรดกกันใหม่
เนี่ยเพื่อนครับตรงเนี้ยใครมาปิดผ้าม่านให้เมื่อกี้ปกติเมื่อกี้มันยังไม่ปิดผ้าม่านนี่ ใครมาปิดผ้าม่านให้เนี่ย เดี๋ยวนะ เอ้าแล้วใครมาปิดผ้าม่านให้เนี่ย
ดีก่อนได้ไหมครับ
ใครมาติดผ้าม่านเนี่ย
สองคนนะครับ
ใครมาปิดผ้าม่านให้เนี่ย สงสัยมันน่าจะเป็นอยู่แล้วมั้ง <coughs>
แกไม่เหลือใครแล้วต้องหา
หรือว่าผมลืมล็อกประตูหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้ก็ล็อกนะ แล้วใครมาปิดผ้าม่าน ช่างเถอะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ ว่านี่ไงนี่ไงกินดีกว่างำงำงำอร่อย โอ้โหมีอีกเหรอยังไม่อิ่มเลยงำงำอร่อย พอแล้วเฮ้ยยังไม่อีกโอ้ยนึกว่าจะหมดแล้ว งำงำอร่อยมีอีกไหมถ้ามีอีกจะได้ไปกิน <coughs> ลองดูหลังบ้านสิว่ามีหรือเปล่า ไม่มีเนาะ โอเค โอเค ก็ประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงแล้ว โอเคเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม โอเคบ๊ายบายครับ